ครับเจอแล้วครับสามคน เก้าเมตร เจอตาน้ำแล้ว เก้าเมตรเก้าเมตร เจอตาน้ำครับจ่าตาน้ำ เดี๋ยวลงไปอีกประมาณแปดสิบเมตร
มาจาก ข้าวเอา
เขาบอกว่ามันมันมันแล้ว เอาจ้าจ้ายังจ้าไปทางนู้นด้วย
มาฟังดูมาฟังดูมาฟังดู
เดี๋ยวจะพุ่งใส่หู
ฟังดูฟังดู
ฟังดูฟังดู
ทหารทั้งหมดลายลาย เริ่ม
มาแล้ว ลมมาแล้วลมมาแล้ว
พอไม่พอไม่รู้ไป เอามายืนข้างๆไว้ไงถ้าออกก็ตบมือหน่อย
มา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 
สาธุตบมือด้วย
สองสามนายมา
สาธุตบมือด้วยถ้าออกมาแล้ว โอ้น้ำเต็มบึ๊บเลยเว้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
คือเรื่องราวของคนชายแดน วันนี้ได้รู้ว่าความเป็นไทยยังเหนียวแน่น พวกเราไม่เคยทิ้งกันคนชายแดนน้ำใจของคนไทยที่มีไม่เคยขาดแคลน
ตาน้ำแล้ว
ในวันที่อพยพมาที่นี่ หัวใจมีแต่คำถาม ว่าระแวงไปทุกอย่างได้เจอผู้คนที่ไม่เคยรู้จักกัน จะจดจำเหตุการณ์นี้ตลอดไปจะไม่มีวันลืมเหตุการณ์นี้ได้ จะบอกเล่าให้ลูกหลานรำลึกไว้ที่ประเทศเรายังอยู่เพราะเรามีทหารไทย ขอบคุณทุกความช่วยเหลือและเยียวยาแม้เราอาจจะไม่ได้เคยรู้จักกันมา แต่เราเข้าใจกันได้แม้เพียงแค่มองตามีอะไรเราก็แบ่งปันอีกใจก็เอาใจช่วยทหารกล้าคือเรื่องราวของคนชายแดน วันนี้ได้รู้ว่าความเป็นไทยยังเหนียวแน่น พวกเราไม่เคยทิ้งกันคนชายแดนน้ำใจของคนไทยที่มีไม่เคยขาดแคลน ชีวิตของทุกคนมีคุณค่าจงใช้มันให้คุณอย่าปล่อยไปตามเวลา ในวันวันนี้จึงได้รู้ว่าจงรีบใช้ชีวิตกับคนสำคัญในยามที่มีเวลา ได้เห็นอะไรมากมายในครั้งนี้ได้เห็นน้ำใจของคนไทยที่มีได้เห็นความเสียสละทุกทำทำเต็มที่เราแสนภูมิใจที่เกิดแต่ดินดินไทยปัตตภี ส่งฝึกศึกจะรีบกลับไปฝากให้ทหารไทยจงรีบคว้าชัย พวกเรายังอยู่เคียงข้างไม่ไปไหนยิ่งจบงานเร็วเราเรายิ่งได้กลับบ้านไว
สวยงามครับ
นี่คือเรื่องเล่าของคนชายแดน วันนี้ได้รู้ว่าความเป็นไทยยังเหนียวแน่น
อืม
พวกเราไม่เคยทิ้งกันคนชายแดนน้ำใจของคนไทยที่มีไม่เคยขาดแคลน ขอบคุณเพลงเสียงจากคนชายแดนที่บอกเล่าเรื่องราวที่เราเจ็บสุดแสน ที่เข้าถึงในหัวใจของคนชายแดนนั่นคือเรื่องจริงที่สูญเสียไปมันไม่มีอะไรมาทดแท
อันนี้คือสูงจากระดับน้ำทะเลสามร้อยห้าสิบเมตรถูกต้องไหมครับ นี่มาถึงผาผ้าสูง
น